ช่างแบงค์จากร้านสตางค์ล้อโตวันนี้จะมารีวิวโช้คตัวนี้ก็น่าจะคุ้นตากันอยู่แล้วนะโปรพัทโลโก้ก็เป็นรูปคิงคองแบบนี้เลยวันนี้จะขออนุญาตลูกค้าที่สั่งไว้เราขออนุญาตรีวิวให้ลูกค้าท่านอื่นดูก่อน ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีเขียว สวยมากนะ ตัวนี้เป็นโช้คตัว drag นะเพื่อนๆตัว drag ของโปรพัทเนี่ยทั้งหมด3สี จะมีสีส้ม สีเขียว สีชมพูเพื่อให้เป็นตัวเลือกอยากจะใช้แบรนด์นี้ก็ที่ร้านมีจำหน่ายก็สามารถสั่งเบิกได้ราคาเดี๋ยวจะแจ้งท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะนี่นะตัวปรับ ก็คือว่า ชัดเจนนะเป็นงาน CNC นะจับเต็มมือนะไม่ต้องกลัวว่าจะปรับยากนะ ชัดเจนทุกเบอร์ แต่ละสีของแบรนด์โปรพัทเนี่ยมีความแตกต่างนะไม่ได้ต่างกันแค่ที่สีนะตัว drag ถ้าเป็นตัวสีส้มจะเป็นขาลงจะลงเร็ว แต่ขาขึ้นก็จะหนืดเหมือนกัน จะมีทั้งหมด3 step ตัวนี้เป็น step ที่2คือขาลงหนืดปานกลาง ขาขึ้นหนืดตามเบอร์เลย ยิ่งเบอร์สูงมากก็ยิ่งหนืดมากนะ แล้วก็จะเป็นตัวสีชมพู สีชมพูจะลงหนืด ขึ้นหนืด ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะ แต่ถ้ามาที่ร้านอยากได้เราก็จะจัดสเปคให้ สเปคแหนบตามโช้คตามความเหมาะสม ความยาวของโช้คระยะช่วง stroke โช้คเราก็จะจัดการให้ ก็ส่วนสีตัวสีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะเป็นแกน 20 จะเป็น step รถบ้านรถใช้งานทั่วไปของตัวเนี้ยถ้าจริงเป็น step ตัว drag ก็คือรถซิ่งจ๋าเลย แต่รถบ้านก็สามารถใช้ได้ เหมือนกันรถที่ไม่ได้บรรทุกประจำอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันอยู่ที่เราเลือกใช้มีเบอร์ให้เราปรับ ก็ถ้าอย่างเป็นรถบ้านรถใช้งานทั่วไปแนะนำให้เริ่มจาก1ก่อน ขาลงเนี่ยโช้คน้ำมันล้วนเนี่ยเขาจะไม่คลายตัวเอง ก็คือขาลงจะเท่ากันทุกเบอร์1 ถึง 9เนี่ยขาลงจะเท่ากันทุกเบอร์ ขาขึ้นจะต่างกันตั้งแต่เบอร์1ยันเบอร์9เลย อันนี้เบอร์1เบอร์1มันต้องใช้แรงต้านของแหนบช่วยดีดตัวโช้คนะ อันนี้เบอร์2มันก็จะหนืดขึ้นเรื่อยๆหนืดขึ้นเฉพาะขาขึ้น แนะนำเลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ จบแน่นอน ลูกค้าท่านนี้ได้สั่งแป้นโช้คล่างด้วยก็จะเป็นแบบนี้เลย จะเข้ากับโช้คเลยนะสี นี่เป็นแป้นเยื้ององศาหูโช้คก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็สามารถสั่งได้ อย่างแป้นเนี่ยพร้อมติดตั้ง ที่ร้านอยู่คู่ 2,500 บาท เป็นอลูมิเนียมไดสีนะ ส่วนโช้คเนี่ยคู่อยู่คู่ 8,500 นะครับพร้อมติดตั้ง ก็อยากให้เพื่อนๆดู งานก็สวย คือทางร้านเป็นตัวแทนอยู่แล้ว แต่ทางร้านไม่ได้สต็อกของไว้ เพราะว่า ใช้ทุนสูง ก็แต่ถ้าเพื่อนๆสั่งก็ใช้เวลาสั่งก็ประมาณ 20 นาทีสามารถเบิกของได้เลยโปรพัทตัว drag สีเขียว ตัวนี้อยู่คู่ 8,500 บาท แล้วก็แป้นตัวนี้ แป้นตั้งองศาโช้คจะอยู่คู่ 2,500 บาท เป็นเหล็กหนานะเพื่อนๆเป็นเหล็กหนาเชื่อมแข็งแรงเลย งานเชื่อมสวยๆเลย นี่เป็นเพลาตันนะ ไม่ต้องกลัวนี่มีค้ำในด้วย มีค้ำในด้วย ถ้างานทั่วไปบางทีจะเป็นงานทับ เพราะฝากเพื่อนๆด้วย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งได้สั่งเบิกได้ ราคาก็ตามที่แจ้งไป ขอบคุณครับ